วันฉัตรมงคล คือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ แห่งราชวงศ์จักรี และราชอาณาจักรไทย ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ภายหลังเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ ต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และดำรงพระอิสริยยศเป็น พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้ ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่เก้า พระราชพิธีฉัตรมงคล จัดขึ้นทุกวันที่ ห้า พฤษภาคม เพราะทรงประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และทางราชการถือเป็นวันหยุดตามประเพณีวันหนึ่งของประเทศไทย ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ หลังจากรัชกาลที่ เก้า เสด็จสวรรคต ทางรัฐบาลโดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรี ได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษา ยกเลิกวันนี้ลง และกำหนดให้วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม อันเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และวันที่ สิบสาม ตุลาคมของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เป็นวันหยุดเพิ่มเติม ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นไป อย่างไรก็ตาม เนื่องจากวันฉัตรมงคล ถูกกำหนดวันขึ้นตามวันบรมราชาภิเษก พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้การพระราชพิธีนี้ขึ้นในวันที่ สี่ ถึง หก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยพระราชพิธีบรมราชาภิเษกอย่างเป็นทางการ จัดขึ้นในวันที่ สี่ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ หกสิบสอง และในปีต่อไปให้ถือว่าวันนี้เป็นวันฉัตรมงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกเป็นราชประเพณีคู่สังคมไทยมายาวนาน โดยได้รับอิทธิพลจากคติอินเดีย แต่ลักษณะการพระราชพิธีแต่เดิม มีแบบแผน รายละเอียดเป็นอย่างไรไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด แม้แต่การเรียกชื่อพิธีก็แตกต่างกันออกไป ในแต่ละสมัย เช่น สมัยอยุธยา สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น เรียกว่า พระราชพิธีราชาภิเษก หรือพิธีราชาภิเษก ส่วนในปัจจุบันเรียกว่า พระราชพิธีบรมราชาภิเษก สมัยสุโขทัย ปรากฏหลักฐานในศิลาจารึกหลักที่สอง หรือจารึกวัดศรีชุม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบแปด กล่าวถึงการขึ้นเป็นผู้นำของพ่อขุนบางกลางหาว ไว้ว่า พ่อขุนผาเมืองจึงอภิเษกพ่อขุนบางกลางหาวให้เมืองสุโขทัย ให้ตั้งชื่อตนแก่พระสหาย เรียกชื่อศรีอินทรบดินทราทิต ส่วนในศิลาจารึกวัดป่ามะม่วงภาษาไทย และภาษาเขมร กล่าวถึงเครื่องราชกกุธภัณฑ์ ในพิธีบรมราชาภิเษก พระมหาธรรมราชาที่หนึ่ง ลิไทย ว่ามีมกุฎพระขันชัยศรี และเศวตฉัตร สมัยอยุธยา ปรากฏหลักฐานเกี่ยวกับพระราชพิธีบรมราชาภิเษก ในคำให้การของชาวกรุงเก่า ข้อความตอนหนึ่ง กล่าวถึงขั้นตอนของพระราชพิธีนี้ว่า พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา จึงโปรดให้เอาไม้มะเดื่อนั้น มาทำตังสำหรับประทับทรงพระกยาสนานในการมงคล เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก เป็นต้น พระองค์ย่อมประทับเหนือพระที่นั่งตั่งไม้มะเดื่อ ทรงพระกยาสนานก่อนแล้ว จึงเสด็จไปประทับพระที่นั่งภัทรบิฐ มุขอำมาตย์ถวายเครื่องเบญจราชกกุธภัณฑ์ คือมหามงกุฎหนึ่ง พระแสงขรรค์หนึ่ง พัดวารวิชนีหนึ่ง ธารพระกรหนึ่ง ฉลองพระบาทคู่หนึ่ง ต่อมาในสมัยกรุงธนบุรี ไม่ปรากฏหลักฐานการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษก สันนิษฐานว่าทำตามแบบอย่างเมื่อครั้งสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา แต่ทำอย่างสังเขป เพราะบ้านเมืองไม่สงบเรียบร้อย ยังอยู่ในภาวะสงคราม ครั้นถึงสมัยรัตนโกสินทร์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ประดิษฐานพระบรมราชจักรีวงศ์ และทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ประกอบพระราชพิธีปราบดาภิเษก แต่โดยสังเขป ยังไม่พร้อมมูลเต็มตำรา ครั้นปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบหก โปรดให้ข้าราชการผู้รู้ ครั้งกรุงเก่า มีเจ้าพระยาเพชรพิชัยเป็นประธาน ประชุมปรึกษาหารือกับสมเด็จพระสังฆราช และพระราชาคณะผู้ใหญ่ ทำการสอบสวนร่วมกัน ตรวจสอบตำราว่าด้วยการราชาภิเษกในแผ่นดิน สมเด็จพระเจ้าอุทุมพร หรือขุนหลวงวัดประดู่ แล้วแต่งเรียบเรียงขึ้นไว้เป็นตำรา เรียกว่า ตำราราชาภิเษกครั้งกรุงศรีอยุธยา สำหรับหอหลวง เป็นตำราที่เกี่ยวกับการราชาภิเษกที่เก่าแก่ที่สุด เท่าที่พบหลักฐานในประเทศไทย เมื่อได้แบบแผนการราชาภิเษกที่สมบูรณ์แล้ว อีกทั้งพระราชมณเฑียรสถานที่สร้างขึ้นใหม่แล้วเสร็จ ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบแปด จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกให้สมบูรณ์ ตามแบบแผนอันได้เคยมีมาแต่เก่าก่อนอีกครั้งหนึ่ง และแบบแผนการราชาภิเษกดังกล่าว ได้รับการยึดถือปฏิบัติเป็นแบบอย่างสืบมา เพื่อความเป็นพระมหากษัตริย์โดยสมบูรณ์ สาระน่ารู้จากกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษครับ